ผมก็เลยถามท่านว่าเอ้าแล้วหลวงพ่อ เป็นยังไงบ้างอาการ หลวงพ่อท่านก็บอกว่าเอ้า มันก็
ถ้าเป็น
หายแล้วนะไม่เป็นอะไรแล้วรู้สึก
โอ้ตึ้งนะครับแมงสาบตึ้งเลย
หายไปเลย ผมก็เลยถวายเอาวันนั้นถวายให้ท่านฉันไป
ถ้าไอ้นี่จะเป็นดำๆเป็นดำๆเวลา
แล้วก็เป็นกังวลนะครับก็นั่งรอก็พากันสงสัยน้องไปไหนไม่บอก
นี้
พอมาช่วง 11 โมงประมาณ 11 โมงครึ่ง เจ้าคณะตำบลท่านกลับมา ก็เอาปัจจัยใส่ซอง มายื่นให้ นะ ยื่นให้แล้วก็ บอกว่าโอ้ย ยาโยมโคตรสุดยอดสุดยอดจริงๆหายมาพอดี มีโทรศัพท์เข้ามาว่ามีกิจนิมนต์ให้ไปเทศ ที่วัด คือเจ้าคณะตำบลเนี่ยก็คือ วัดใน เขตตำบลวัดใกล้เคียงเนี่ยเวลามีอะไรก็จะนิมนต์ท่านไปเทศโปรดเทศ สอน ก็บอกเอามาอีกแก้วนึง ผมก็รีบอุ่นเสร็จแล้วก็ไปถวาย พอ วันนั้น อีกวันหนึ่งนะครับ ก็มาอีกวันหนึ่งก็ หลวงพ่อเจ้าวาดก็แจ้งจะมี พวก ก็เรียก กรมอนามัยอบต.อะไรพวกเนี้ย เขาก็มากันเต็มวัดเลย เขาก็มาพ่นยา ทั้งวัด ทั้งข้างหลังสวนอะไรตามกุฏิพ่นหมดเลย แล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะครับก็มากันเยอะนะมากันประมาณ หลายสิบนะ วัดใหญ่ใหญ่มาก อันนี้มีเจ้าหน้าที่ระดับสูงก็มาถาม จากกรมอนามัยหรือโรงพยาบาลเนี่ยมาถามหลวงพ่อว่าเอ้า เป็นมาลาเรียกันเป็นไข้กันป่วยกันแล้วไม่ไปโรงพยาบาลเลยไม่เป็น นอนรักษาเลยหลวงพ่อก็คือผมก็ คือหลวงพ่อท่านเดิน ไม่ได้นะว่าต้องนั่งรถเข็นเดินไม่ค่อยสะดวก ผมก็มีหน้าที่ดูแลเนี่ยก็เข็นรถเข็น ท่านก็บอกว่านี่ไง หมอดียืนอยู่เนี่ย หมอยาดียาเก่งยืนอยู่นี่แล้วไม่ต้องไปหลอกโรงพยาบาลหรอกเสียเวลา <laughs> ผมก็หัวเราะ ก็มองก็ หายแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ <coughs> พอหลังจากนั้นมาอีกวันหนึ่งผมก็ ไป ก็เรียกเป็นศาสตร์จีนช่วงนั้นจะเป็นศาสตร์ เดือนเมษานะช่วงที่เป็นช่วงนั้นมันจะอยู่ช่วงในช่วงวันที่20เนี่ย เป็นศาสตร์จีนศาสตร์ไทยอะไรเนี่ยแล้วก็ไปที่บ้าน ผมไปบ้านแม่บุญพ่อแม่บุญธรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับขับรถไปแล้วก็